สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับรายการ Osati Channel นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงของ 12 ลัคนาราศีนะครับประจำเดือนพฤษภาคมปี 2564 นะครับผมเนี่ยจะทาย 1 คลิปต่อ 1 ราศีนะครับเพราะว่าถ้าทาย 12 ราศีใน 1 คลิปเนี่ยเนื้อหามันจะยาวจนเกินไปนะครับก่อนอื่นผมต้องบอกว่าการทายดวงจากลัคนานะครับโดยทั่วไปแล้วมีความแม่นยำกว่าจากการทายจากราศีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าลัคนาเกิดของตัวเองเนี่ยเป็น ลัคนาราศีอะไรนะครับก็สามารถที่จะเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็จะได้ลัคนาเกิดของตัวเองมานะครับซึ่งถ้าใช้ลัคนาทายนะครับส่วนใหญ่แล้วจะมีความแม่นยำมากกว่าการใช้ราศีทายนะครับก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละลัคนาราศีเนี่ยดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในเดือนพฤษภาคมปี 2564 นี้นะครับมาดูดวงชะตาของคนลัคนาราศีกันย์นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับดวงของคนลัคนาราศีกันย์นะครับจะเป็นไปในลักษณะของดีสลับร้ายนะครับคือมันจะมีเรื่องดีๆสลับกับเรื่องวุ่นๆนะครับ ทำให้คนลัคนาราศีกันย์เนี่ยอาจจะปวดหัวได้สักนิดนึงนะครับ เรื่องที่ดีนะครับในเดือนนี้นะครับสำหรับคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็การงานนะครับ ซึ่งจะปรับตัวดีขึ้นนะครับผู้ใหญ่เนี่ยให้ความสนับสนุนเจ้าชะตานะครับแล้วก็บุตรบริวารเนี่ยก็ให้ความสนับสนุนเจ้าชะตาด้วยนะครับจริงๆแล้วเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนที่เหมือนกับเป็นเดือนจัดระเบียบในชีวิตให้กับคนลัคนาราศีกันย์นะครับเพื่อเตรียมรองรับสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปนะครับทีนี้มาดูกันเป็นเรื่องๆนะครับเรื่องของการเงินเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันก็ดูเป็น ในภาพรวมนะมันก็ดูเหมือนดีตลอดเดือนนะครับช่วงวันที่1ถึงวันที่5พฤษภาคมเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เหมือนกับคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยมีการเสียเงินออกไปก่อนนะครับมีการลงทุนอะไรออกไปก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เตรียม รับผลตอบแทนในอนาคตนะครับส่วนช่วงวันที่6ถึงวันที่31พฤษภาคมนะครับเป็นช่วงที่ เรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับแล้วก็คนลัคนาราศีกันย์คนไหนเนี่ยนะครับที่ทำหารายได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับนำเข้าส่งออกอะไรพวกนี้นะครับอาจจะมีโอกาสแบบเนี้ยหมายถึงที่ต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของทางไกลเนี่ยเข้ามามากเป็นพิเศษนะครับก็ขอให้คนลัคนาราศีกันย์เนี่ย ฉกฉวยโอกาสเอาไว้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของการเงินเนี่ยมันก็จะไม่พ้นปัญหาจุกจิกจุกจิกนะครับซึ่งเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกกับอะไรได้บ้างนะครับมันอาจจะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกเกี่ยวเนื่องกับคนรักนะครับหรือว่าอาจจะเกี่ยวเนื่องกับหุ้นส่วนทางธุรกิจได้นะครับส่วนเรื่องของการงานเนี่ยโดยภาพรวมก็ดีเหมือนกันนะครับก็คือยิ่งขยันเนี่ยก็ยิ่งได้เงินเพียงแต่ว่ามันก็จะเหมือนเรื่องของการเงินอ่ะมันจะเป็นเรื่องจุกจิกจุกจิกเกิดขึ้นเหมือนเดิมนะครับมีอุปสรรคที่จะต้องแก้ไขนะครับโดยเฉพาะอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของการตกลงกันการเซ็นสัญญานะครับการพูดแบบพูดตกลงอ่ะหรือว่าอะไรที่เป็นลายลักษณ์อักษรอะไรเงี้ยพวกสัญญาพวกเนี้ยนะครับอันเนี้ยจะต้องระมัดระวังและมีความรอบคอบมากเป็นพิเศษนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดคนลัคนาราศีกันย์คนไหนเนี่ยไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองได้นะครับก็แนะนำนะครับ ให้ ลองไปปรึกษากับผู้ใหญ่ที่เคารพดูนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่ที่เราเคารพเนี่ยอาจจะแนะนำ แล้วก็อาจจะแนะแนววิธีแก้ไขปัญหาให้กับคนลัคนาราศีกันย์ได้นะครับแล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับเดือนพฤษภาคมนะครับคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะมีเซนส์แรงเป็นพิเศษนะครับจะมีลางสังหรณ์แม่นนะครับแล้วก็อาจจะมีโชคที่มาจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกันย์คนไหนนะครับที่มีเวลานะครับแล้วก็สะดวกนะครับน่าจะไปไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะครับเผื่ออาจจะได้โชคลาภดีๆนะครับเกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองนะครับส่วนเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับต้องบอกก่อนว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายนะครับเกิดขึ้นภายในบ้านภายในครอบครัวของคนลัคนาราศีกันย์นะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งนะครับมันจะเป็นเรื่องของเสียของพังภายในบ้านอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่รุนแรงมากนักนะครับคิดว่าถ้าเกิดว่ามีความใจเย็นนะครับมีสติมีความรอบคอบนะครับปัญหามันก็จะผ่านไปได้เองนะครับส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีกันย์นะครับในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันจะเป็นไปได้ในลักษณะ2แบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คือว่าคนรักคู่ครองเราเนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยเหลือเรานะครับในการแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตให้นะครับอันนี้คือลักษณะแบบแรกนะครับลักษณะแบบที่2ก็คือไม่ค่อยดีนะครับก็คือว่ากลายเป็นว่าเราจะมีเรื่องทะเลาะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดกับคนรักหรือคู่ครองของเราแทนนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับส่วนสำหรับคนลัคนาราศีกันย์คนไหนที่ยังโสดอยู่นะครับเดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่ดีสักเท่าไหร่นะครับในการแบบเลือกคบใครใหม่ๆที่กำลังเข้ามานะครับเพราะว่าเหมือนกับคนใหม่ๆที่จะเข้าหาเราในช่วงเนี้ยมันอาจจะสร้างปัญหาให้กับเราได้มากกว่าที่จะ มามีความสุขกับเราอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับจบไปแล้วนะครับกับการทายดวงทั้ง12ลัคนาราศีนะครับรายการ Osati Channel นะครับก็จะมีทายดวงนะครับเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับแล้วก็เนื้อหาใน Facebook นะครับของ Osati นะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของนำโชคนะครับก็สามารถกดติดตามเพจ Facebook ของ Osati นะได้นะครับวันนี้ผมหมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ